สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายอ๋อยพามาเบิงกระเทียมป่าที่ยายอ๋อยเอามาปลูกไว้ในบ้าน เพราะว่ายายอ๋อยต้องการให้เพาะพันธุ์เอาเมล็ดมันไปปลูกอยู่เมืองไทย เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือเอาลงแปลง แล้วก็มีผักอย่างอื่นนำ ผักชีลาว ผักชี มันกำลังขึ้น แล้วก็ปลูกในกระถาง ต้นเล็กต้นน้อย มีสะระนงสะระแหน่ปลูก ตอนนี้ถึงเวลาปลูกผักแล้วจ้า โอ้ยยายอ๋อยชอบมาก กระเทียมป่ากำลังงามจ้ะพี่น้อง นี่ก็หลายกระถางอยู่ ทั้งต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ หลายเติบจ้ะ ถ้าได้เมล็ดเราสิเอาไปเมืองไทย ไปปลูกเมืองไทย พี่น้องเมืองไทยสิได้ลิ้ม ลิ้มรสชาติ ลิ้มลองรสชาติจ้า ว่ามันแซ่บบ่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มาเบิ่งกันเลย แล้วก็พามาเบิ่งบรรยากาศ ระหว่างทางที่ไปเก็บกระเทียมป่านำจ้ะ สวยไหมคะ อันนี้ดอกอันนี้ต้นนี้กินได้ แต่ว่ามันอยู่ข้างทาง หมาขี้หมาเยี่ยว ก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้ชมแค่ความงามของเขาเท่านั้น ไม่เก็บค่ะ สวยเนาะ เพื่อความสบายตาสบายใจ ก็เบิ่งภาพ เบิ่งดอกไม้สวยๆ บ่แม่นดอกไม้ คือดอกผักสวยๆงามๆ ผ่อนคลายอารมณ์ไปเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดเลยอ่ะ ดูดิ สองข้างทาง คุณเป็ดจ๋า ค่อยจะดู ผัก นี่จ้า ดงกระเทียมที่เห็นแว่งๆนั่นก็คือหอยทากเพิ่นกินไป เพราะว่าเพิ่นชอบกิน เห็นบ่ มันแหว่งหลายเลยล่ะพี่น้องเอ๋ย แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาก็ปล่อยให้เขากินไป เพราะว่ามันเป็นวัฏจักรของเขา อันยายอ๋อยก็สิใช้กรรไกรตัดเอาเที่ยวนี้ เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมาแล้ว ก็ตัดทีละกอทีละช่อทีละช่อ เที่ยวนี้ยายอ๋อยก็สิเอาบ่หลาย เอาไปแค่กำเดียว กำเดียวแค่นี้ล่ะค่ะ ฝากกดติดตามช่องสวน้อยๆของยายอ๋อยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ